ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านมาที่ตำบลเกยไชยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ที่นี่ก็ว่าเป็นแหล่งของผลิตภัณฑ์ที่มาจากต้นตาลและที่ข้างหลังผมนี่เป็นดงตาลเราดูว่าตาลเหล่านี้มีผลผลิตอย่างไรบ้างครับ
ถ้าจะให้มายืนนับต้นตาลที่ตำบลเกยไชยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เห็นที่จะนับไม่ไหวหรอกครับดงตาลที่นี่มีอยู่มาน่าจะหลายชั่วอายุคนแล้ว แน่นราวกับป่าดึกดำบรรพ์
เดี๋ยว
ต้นตาลที่นี่ต้นเดียวมี 4-5 ยอดก็มี วันนี้ ในอำเภอชุมแสงและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกยไชยจึงชวนเรามาดูเขาทำตาลกันครับ
ต้นงิ้วหมีป่ะ ตอนนี้เอานี่เลยนะ
มาที่หลังร้านคุณปูแม่ปูกำลังเฉาะลูกตาลอย่างชำนิชำนาญ
ต้องมีแฟนที่นี่แล้วจะทำเก่ง
ใช่
เที่ยว
ทำจากจะแก
ไม่ได้ทำนะมั้งเนี่ยไม่ได้ทำไว้ไม่ที่ตัง ตอนเฉาะตาล ตอบ
เขาจะดูว่า
กินมากลองซะหน่อยเอาละ
ร้อนอย่างเม่งเลย
อร่อย สุดยอด
ลูกปูหรือน้องปูก็เฉาะตาลเก่งเป็นตั้งแต่เด็กเธอทำอย่างชำนาญไม่ผิดกับแม่ เธอทำอย่างชำนาญถอดแบบแม่มาไม่ผิดเพี้ยน
ฝึกคุยสังเกต คนเฉาะตา
สวยจังเลยอย่างนี้ลองทานได้
ส่วนคนบรรจุตาลหน้าตาคุ้นๆฮะ
ไปทานกัน
เอ็น เวลาทำงานด้วยกันก็ห้ามทะเลาะ
ครับกว่าจะเป็นตาลที่เราได้มากินกันนั้นที่มาเฉาะเมื่อกี้นี้ต้องใช้ความยากเป็นพิเศษในการที่จะปีนต้นตาล อ่ะเชิญเลยครับลองดูดิฮะเนี่ย
ครับ
ต้องเดี๋ยวต้องคล้องพระอะไรป่ะ
เอาพัดอำเภอไปก่อนไหม
ไม่ต้อง
ต้องคล้องพระป่ะไม่ต้องนะ
ครับครับ
อ้าวว่าไปเลย
คุณไปสูงไหม คุณไปเรื่อยๆ
ขึ้นไปเลย
วิถีคนที่นี่อยู่กับต้นตาลมาช้านานผู้ชายแต่ละคนต้องทำมาหากินกับอาชีพปีนต้นตาล เพื่อตัดลูกตาลและลองน้ำหวานจากงวงตาล
เขาจะปาดงวงออกทีละหน่อยวันละหน่อยวันละหน่อย
เดี๋ยวตอนเดิน
การปีนก็เรียกกันว่าลิงยังอายครับเขาปีนจากยอดตาลอีกต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งอย่างชำนาญ
ช้าช้ามาต้องรีบ
น้ำหก
น้ำอะไรหกอ่ะ
น้ำตาลก็บอก
ได้มาหลายกระบอกกันเนี่ย
หลายกระบอก
สดๆเลย
สดๆเลยครับเอาเดี๋ยว
โอ้โหเนี่ยฮะ
ให้ท่านประชาสัมพันธ์ลองทานดูได้เลยครับเนี่ย
เนี่ยนะ โอ้โหน้ำตาลสดๆนะ
น้ำตาลสดๆจากต้น
โอ้โหนี่สดๆเลยนะเนี่ยนะ
เชิญ สด
หอมอ่ะหอม
หอม
ชื่นใจ เอาสักหน่อยสักบึกนึง
ครับ
บอกกินได้เลยเหรอเนี่ยฮะ
ครับ ได้เลยครับกินได้เลย เยี่ยม
โอ้โห อะไรมันเอาจะอร่อยขนาดนี้ครับเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดเลย ขออีกสักบึกหน้า <laughs> อันนี้ก่อนครับเดี๋ยว อร่อย คนละบึกนะนายอำเภอลองด้วยอ่ะ
เอาเลยเบอร์
สุดยอดอ่ะคนละบึก คนละบึกคนละบึก
หอมหอม
หอมหอมหอมเตะจมูกเลย โอ้โหน้ำตาลสดเนี่ยอร่อยจริง
อร่อยครับอร่อยอร่อยกว่าเยี่ยมกว่าเพชรอีกนะเนี่ยครับเนี่ย
ๆอร่อยกันนี่มีอีกไหมเนี่ย
ครับ
มี
มันก็น่าจะมี
ที่หลังบ้านนะมีป่ะ
ที่หลังบ้านมีครับ
นี่ต้นตาลใช่ไหมเนี่ย
ต้นตาลครับ
ไม่ใช่ต้นงิ้วนะ
ไม่ใช่ครับต้นงิ้วขึ้นไม่ได้ครับหนาม
แม่น้ำเหรอ เลยครับ
เมื่อได้น้ำตาลสดมาแล้วเขาก็จะทำการเคี่ยวให้งวด บรรจุขวด ส่วนหนึ่งก็ทำเป็นน้ำตาลปึก
หวานด้วย
หอมเข้าจมูกเลย หอมมากเลย ไปละ
มองฟองจนตาลาย
100 โลได้แค่80 บาท100 โลก็ร้อยเท่าไหร่
วันหนึ่งนี่ได้สักเท่าไหร่เนี่ยเวลาไปซื้อ
ก็อันนี้ก็ประมาณ50 โล
ครับ
50 โล
วันหนึ่งมีคนมาขายที่นี่สัก เท่าไหร่เนี่ย
ก็ประมาณ 500 โล ต่อหนึ่งวัน
โลละเท่าไหร่ครับ
เก็บเขาโลละ26 บาท ส่งก็30บ้าง31บ้าง
ส่วนตาลที่สุกแก่นอกจากจะทำขนมตาลแล้ว เขายังเอาเม็ดมาหมัก รอให้งอกผ่าเป็นจาวตาล เชื่อมอร่อยอย่าบอกใคร
นี่เขาเรียกว่าจาวตาลฮะ
นี่ก็จะไปสกัดเป็นน้ำ
อร่อยอ่ะ มันอย่างเงี้ย มันกว่ามะพร้าวอีกท่านนายอำเภอ
และเนื้อแน่น
นั่นกว่าจาวมะพร้าว ขนาดยังไม่ได้เชื่อมยังอร่อยฮะ
ตาลที่เชื่อนี่น้ำตาลจาก
น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย
สองข้างทางตำบลเกยไชยจึงคราค่ำไปด้วยผลผลิตจากต้นตาล
อร่อยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม กับกองถ่ายอิ่มไปหมดเลยครับ เพราะว่า เราได้มีโอกาสมาที่ตำบลเกยไชยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์วันนี้มาถ่ายทำเรื่องตาลโตนดเกยไชยแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยออกมาจากบริเวณดงตาลที่นี่ครับหากว่าคุณมีโอกาสลองมาชิมผลิตภัณฑ์สดๆที่นี่ครับ สมบัติใบว่องถ่ายภาพ Manop อำพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงานจากตำบลเกยไชยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
สวัสดีค่ะ